Geely เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เคยมีข่าวว่าจะทุ่มเงิน 10,000 ล้านบาท สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยเมื่อหลายเดือนก่อน ก่อนที่นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียจะกล่อมให้เปลี่ยนใจไปลงทุนเพิ่มในแดนเสือเหลืองแทน จากเดิมที่บริษัทก็ถือหุ้นใหญ่ของโปรตอนแบรนด์รถยนต์สัญชาติมาเลเซียอยู่แล้ว โดยข่าวที่ออกมาระบุว่าเงินทุนมีมูลค่าสูงถึง 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 340,000 ล้านบาท ส่วนการเข้ามาเจาะตลาดเมืองไทย ก็คงใช้สิทธิพิเศษทางการค้าอาเซียน ที่ภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นศูนย์ แม้ว่าจะไม่ได้สิทธิเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไทยก็ตาม นั่นหมายถึงในทางทฤษฎีแล้ว หากมีการเปิดสายการผลิตขึ้นมาในมาเลเซีย คนไทยก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้ขับ zeekr 007 ซีดานขนาดกลางรุ่นใหม่จากค่ายจีลี่ ที่ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถชาร์จไฟได้เร็วที่สุดในโลกไปแล้วในปัจจุบัน อุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในการขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าก็คือ เวลาที่ใช้ในการชาร์จไฟแต่ละครั้งนานเกินไปทำให้ไม่สะดวกในการใช้งาน หากเร่งรีบ หรือไม่ต้องการรอนาน และถ้าหากใช้เวลาในการชาร์จไฟเท่ากัน รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มีระยะทางวิ่งต่อชาร์จสูงกว่า ก็จะถือว่าได้เปรียบ เพราะผู้ซื้อมักจะมองตรงจุดนี้เป็นหลักสำคัญในการพิจารณา zeekr 007 คู่แข่งของ Tesla Model 3 สามารถแล่นไปได้ไกลสูงสุดถึง 870 กิโลเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 ได้ภายในเวลาเพียง 2.84 วินาที โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นในประเทศจีน อยู่ที่เพียง 29,900 หยวน หรือราว 134,000 บาทเท่านั้น ซึ่งทันทีที่มีการประกาศจำหน่าย 007 ก็สามารถกวาดยอดจองไปได้ถึง 51,569 คัน ในระยะเวลา 40 วันแรก ไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่ โดยทางเลือกแรกเป็นการใช้แบตเตอรี่โกลเด้นที่บริษัทผลิตขึ้นมาเอง โดยเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 688 กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่ง Geely เคลมว่าเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดในบรรดารถซีดานที่ใช้แบตเตอรี่ชนิดนี้ โดยใช้เวลาในการชาร์จเพียง 15 นาทีเท่านั้นสำหรับระยะทางวิ่งสูงสุด 500 กิโลเมตร โดยหากทำการชาร์จที่อุณหภูมิ -10 องศาเซลเซียส ความเร็วในการชาร์จจะเพิ่มขึ้นถึง 25% แต่สถานการณ์แบบนี้คงไม่มีให้เห็นในเมืองไทย ที่น่าสนใจกว่าก็คือทางเลือกที่ 2 คือแบตเตอรี่ชี่หลิน ขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงจาก CATL ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นพันธมิตรกับปตท.ในการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่แบบ Cell to Pack ขึ้นในเมืองไทยด้วย โดยสามารถขับเคลื่อนให้รถแล่นไปได้ไกลสูงสุด 870 กิโลเมตร เมื่อมีการชาร์จไฟเต็มความจุแบตเตอรี่ และใช้เวลาเพียง 15 นาทีสำหรับระยะทางวิ่งสูงสุด 610 กิโลเมตร ทำให้ zeekr 007 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Mass Production ที่ดีที่สุด และชาร์จได้เร็วที่สุดในตลาด จากการเคลมของทางบริษัท ในด้านรูปโฉมของ zeekr 007 ในส่วนของด้านหน้ารถ มีการติดตั้งแถบจอ LCD ขนาดใหญ่ ความยาวถึง 90 นิ้ว ซึ่งถูกออกแบบให้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกระจังหน้า โดยมีโลโก้ยี่ห้อรถติดตั้งอยู่ตรงกึ่งกลาง เพื่อแสดงข้อความให้กับผู้ใช้ถนนและคนเดินถนนได้เห็น โดยผู้ขับสามารถพูดคุยกับคนเดินถนน หรืออัดเสียงพูดทักทายไว้ก่อนล่วงหน้าได้ เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้มีลำโพงสำหรับการกระจายเสียง ออกสู่ภายนอกห้องโดยสารได้ ภายในห้องโดยสารมาพร้อมระบบปฏิบัติการ zeekr OS 6.0 จอ Head-Up Display เป็นแบบ AR ขนาด 35.5 นิ้ว จอแสดงผลกลางเป็นแบบ OLED ความละเอียด 2.5K ขนาด 15.05 นิ้ว เป็นแบบหมุนได้ที่มาพร้อมระบบ KRGPT AI และลำโพง Dolby Atmos จำนวน 21 ตัว โดยทั้งหมดถูกควบคุมจัดการโดยชิป Snapdragon 8295 จาก Qualcomm โดยบริษัทยังเคลมอีกว่า zeekr 007 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมรุ่นแรก ซึ่ง Geely มีเครือข่ายดาวเทียมเป็นของตัวเอง zeekr 007 ยังมาพร้อมระบบนำทางบนทางด่วน Navigation zeekr Pilot หรือ NZP โดยจะมีการติดตั้ง NZP สำหรับถนนในเมืองด้วยในรุ่นต่อไป ซึ่งจะมีการทดสอบให้สาธารณชนได้ชมในเดือนมิถุนายนปีนี้ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชันจอดอัตโนมัติ ระบบ LiDAR ที่มาพร้อมกล้องความละเอียดสูง 12 ตัว เรดาร์แบบ millimeter wave 5 ตัว เรดาร์แบบอัลตราโซนิกอีก 12 ตัว zeekr 007 ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม PMA2 Plus ตัวรถมีความยาว 4,865 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,928 มิลลิเมตร ใหญ่กว่า Honda Accord โฉมใหม่ในทุกมิติ มาพร้อมภาษาการออกแบบใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Hidden Energy โดยทีมงานของ Stefan Sielaff อดีตดีไซเนอร์จากเบลลี่ ซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานบริษัทฝ่ายออกแบบของ Geely zeekr 007 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซิลิคอนคาร์ไบด์โดยมีให้เลือก 2 รุ่นคือ รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 310 กิโลวัตต์ หรือ 416 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยมีการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 165 กิโลวัตต์ หรือ 221 แรงม้า เพิ่มเข้าไปที่ด้านหลัง ทำให้มีกำลังรวมสูงสุดที่ 475 กิโลวัตต์ หรือ 637 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 710 นิวตันเมตร โดยอัตราเร่ง0ถึง100 ในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังอยู่ที่ 5.4 วินาที ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวเลขจะอยู่ที่ 2.84 วินาที ตามที่ได้เกริ่นไปในตอนต้น การที่ทั้ง Geely มีโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน และ CATL ก็ร่วมทุนกับบริษัทอรุณพลัสในเครือของปตท.ในการตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทย ทำให้คนไทยอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพ ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันในอีกไม่นาน ไม่ว่าจะเป็น zeekr 007 ที่เห็นอยู่นี้ หรือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ที่ใช้แบตเตอรี่ของ CATL พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ